มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการงานมีปัญหาทำให้ต้องคิดหนักใจเย็นๆค่ะ วางแผนให้ดีแล้วลุยเต็มที่ แต่ดวงของคุณทำงานที่รุ่งที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของต่างประเทศค่ะ การเงินรายได้คงที่แต่รายจ่ายที่จะมาแบบกระทันหันทำให้อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีค่ะ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีจะได้ไม่ตึงมือมากเกินไป ความรักสถานการณ์ทุกอย่างแก้ไขได้ เพียงแต่คุณหันหน้าคุยกันด้วยเหตุและผลถึงจะผ่านไปได้ค่ะ คนโสดเนื้อคู่มาจากแดนไกล สุขภาพพักผ่อนให้มากนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ต้องตกใจค่ะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและอนาคตแจ่มใสค่ะ ถ้าทำค้าขายหรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะ การเงินถ้าลงทุนทำอะไรในช่วงนี้หรือว่าค้าขายหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองรีบกอบโกยค่ะ ความรักคนมีคู่ อย่าทำแต่งานมากเกินไปค่ะ ดูแลกันด้วย เพราะช่วงนี้เริ่มห่างเหิน แต่ไม่ได้ไปไหนค่ะ เพียงแต่ว่าต่างคนต่างทำงาน คนโสด ถ้ามีคนมาคุยคุยเอาไว้ก่อนเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ สุขภาพออกกำลังกายให้มากค่ะ และดูแลตัวเองให้ดีในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานเป็นธรรมดาค่ะ ทำงานอยู่กับคนหมู่มาก ต้องมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่คุณต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราใจเย็นได้ไม่พอค่ะ การเงินรายจ่ายของตัวเองไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ มีแต่รายจ่ายของบริวารในบ้าน มีเรื่องมาให้คุณได้จับจ่ายอยู่เสมอ ความรักคนมีคู่เป็นธรรมดาลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง เงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยหันมาคุยกันใหม่ เมื่อทุกอย่างใจเย็นพอค่ะ คนโสดจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาคุยดูแลตัวเองให้ดีค่ะ สุขภาพทำอะไรขอให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานงานที่ทำทุกอย่างต้องตั้งสติให้ดีค่ะ ก่อนที่จะส่งงานทุกครั้งต้องตรวจงานให้รอบคอบมากที่สุดทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรายงานหัวหน้างานด้วยนะคะทำไมอย่างนั้นอาจจะโดนคนแย่งผลงานได้ค่ะ การเงินช่วงนี้รายรับก็เข้ามาเรื่อยๆไม่หวือหวา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีแต่เรื่องให้เราต้องเสียเงิน เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีค่ะ ความรักคนมีคู่ ลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ฝ่ายหนึ่งคงต้องเงียบไปก่อน เมื่ออารมณ์เย็นแล้วถึงค่อยมาคุยกัน คนโสดอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วค่ะ ดูๆกันไปก่อน สุขภาพเดินทางไปไหนต้องพกยาไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะยาประจำตัว มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การงานผู้ใหญ่กำลังจับตามองอยู่นะตอนนี้ทำอะไรต้องให้รอบคอบที่สุดค่ะ สิ่งไหนที่เป็นงานค้างต้องรีบทำให้เสร็จตามเวลาค่ะ เพราะดวงความสำเร็จในหน้าที่การงานกำลังมาแล้วค่ะ การเงินดวงของการเงินนะตอนนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าค้าขายเงินจะเข้าแบบปังๆรัวๆทำให้อาจหมดหนี้หมดสินได้ค่ะความรักต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกัน วันหยุดนี้อย่าลืมออกไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ เพื่อให้ความรักกลับมาหวานเหมือนเดิมค่ะ คนโสดจะเจอคนที่ทำงานที่มีอายุมากกว่าค่ะ สุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพให้มากนะคะ รวมถึงออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ การงานดวงของการงานกำลังพุ่งแรงอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือส่งไปดูงานในแดนไกลอย่างไรแล้วตอนนี้ต้องขมักเขม้นหน่อยนะคะ การเงินช่วงการเงินนะตอนนี้มีเงินเข้ามาแถมยังมีโชคมีลาภร่วมด้วย สิ่งไหนที่หวังไว้จะได้ช่วงนี้แล้วค่ะ ความรักคนมีคู่จริงๆแล้วรักกันมากค่ะ เพียงแต่ว่าหน้าที่การงานทำให้ห่างไกลกัน แต่ทั้งคู่ยังรักกันดีค่ะถึงแม้จะอยู่ไกลกันก็ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง คนโสดอยู่รอดไปอีกหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยคู่ยังไม่มาค่ะ สุขภาพของคุณดีค่ะ แต่คนในครอบครัวที่ป่วยอยู่ก็จะมีอาการดีขึ้น คนเกิดวันเสาร์ของวันพฤหัสที่เจ็ดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ถ้าทำในเรื่องของการค้าขายคุณจะมีโอกาสดีกว่าคนอื่นค่ะถ้าทำในรูปแบบของบริษัทต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น การเงินเงินไหลเข้ามาจนทำให้ช่วงนี้สามารถที่จะเคลียร์หนี้สินได้ และอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อค่ะ อยากได้อะไรก็ได้ค่ะ เพราะคุณมีการวางแผนที่ดี ความรักคนมีคู่ มีอะไรต้องหันหน้าปรึกษากันนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ เพราะคู่ของคุณช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดี คนโสดที่เข้ามาคุยยังไม่ใช่ค่ะสุขภาพกลางคืนนอนไม่หลับเช้าตื่นขึ้นมาไม่สดใสหาอาหารเสริมทานบ้างนะคะ